สิ
เหรอ
ใช่
ไปหาที่ส่งของก่อนตอนเนี้ย ยังหาที่ส่งของไม่เจอเลยเนี่ยเขาส่งกันที่ไหนอะ
ฮะ
รู้ไหมเขาส่งของกันที่ไหนอะคนแถวเนี้ย ไม่รู้
อันนี้ถ่ายกล้องเหรอ
<laughs> นี่แอบถ่ายอยู่นะเนี่ยรู้ไหมเนี่ย
เห็นแล้ว
แอบถ่ายอยู่นะ ชื่ออะไรอ่ะ
นาปี
ฮะ
นาปี
ตาปี
นาปี
นาปีนะแล้วพี่ชื่ออะไรนาปัง
น้องแม่อันนั้นแม่
อ๋อแม่ชื่อนาปัง <laughs> มีใครนาอะไรอีก
แล้ว
หมดแล้ว แม่นาปังลูกนาปีเฮ้ยเขาส่งของที่ไหนวะเนี่ย
อันนี้ถ่ายลง YouTube เหรอ
ป้าถ่ายไปเรื่อยๆถ่ายขำๆไป เจอเด็กมาทักก็เอาซะหน่อยเนาะ
นี่ไงท้อง30
อ๋อเขาเหรอแล้วบ้านเราอยู่ไหนจะเข้านี่เหรอ
ผ่านมา ฮะ
เราจะเลี้ยวนี่เหรอ
ใช่มันอยู่ตรงถนนต่ำ
อ๋อ
อุโมงค์อ่ะ
ผมต่างคือฝั่งนู้น
ใช่อุโมงค์ขับไปทางนู้น
อ๋อ แล้วมาทำอะไรไกลอย่างแถวเนี้ยมาทำอะไรแถวเนี้ย
ฮะ
มาทำอะไรแถวเนี้ยไกลยัง
ก็มาดูเรือ
มาดูเรือ
ไปดูเนี่ย
เหรอ
ขับมาตั้งไกลแล้วเนี่ย
เหรอแล้วเจอหรือยังอะ
เดี๋ยวก็เจอเขาบอกว่าไปตรงเลย
เหรอตรงมาได้เดี๋ยวก็เจอ
ใช่
เฮ้ยมันไกลไปหรือเปล่า
ฮะ
มันไกลไปหรือเปล่า
ไม่ไกล
ไอ้ลุงว่ามันมาไกลไปแล้วมั้งเนี่ย
ไกลหรอ
แล้วปิดเทอมยัง
เออ
ปิดเทอมหรือยังปิดเทอมหรือยัง สอบเสร็จยัง
ยังไม่ติดเถอะ
ยังไม่ปิดเทอมเลย
ใช่
เหรอ
ใช่
โอ้ยรถขับเร็ว แต่ลูกลุงอะปิดแล้วลูกลุงอะ
อะไรนะ
ลูกสาวลุงอะเลยปิดแล้วปิดเทอมแล้ว
เรียนอยู่ที่ไหนอ่ะ
เขาเรียนกรุงเทพนู่น
อันนี้ลุงมาจากไหน
มาจากสะพานใหม่กรุงเทพ
อ๋อ ตอนรถที่ไหนมาไกลขนาดนั้นเลย
อ้าว ทุกคนชอบอ่ะ
แล้วตอนมืดมีไฟไหม
<laughs> มีเห็นไหมไฟอยู่ฝั่งนี้ เห็นไหม เห็นไฟว่า
ใช้ได้นานไหมเนี่ย
เดี๋ยวทั้งคืน
ใช้ได้นานไหม
ไฟเหรอ เสียบ power bank อยู่ทั้งคืนอ่ะ แต่ใครเขาจะปั่นจักรยานกลางคืนกันอ่ะ ใช่ไหม
รถนี้นานยังเหมือนใหม่ยัง
ฮะ
เหมือนใหม่ยัง
รถเก่ามาทำใหม่ รถเก่าซื้อมือสองอะ
ใช่
ไหนอะ
ร้านแข่งกันเลย
ที่ไหนอะเขาบอกที่ไหนอะ
ก็คลอง30นี่แหละ
คลอง30ตรงไหนคลอง30
นี่ไงถึงคลอง30แล้วเนี่ย
ข้างหน้านี่เหรอ
ใช่
ข้างหน้าเหรอ
วัดคดอ่ะวัดคดอ่ะ
เหรอ
วัดคด
อ๋อ เฮ้ย
น้ำ
เสียว ในปั๊มนี่มีที่ส่ง
อะไรนะ
ฮะเดี๋ยวหาที่ส่งของก่อน เดี๋ยวในปั๊มนี่มีเปล่า
มีอะไร
ที่ส่งของไง
นี่ไงเขาพากันมานั่งขายอ่ะเอ้ยนั่งขายแล้วนั่งตกเบ็ด อ๋อนั่งตกเบ็ด
เขาตกเบ็ดตกปลา
แล้วไปก็มีร้านขายของเต็มเลยแหละแต่ก็เห็น
เขาแข่งเรืออะไรทำไมเงียบจัง
ไม่ถึงไหม
เฮ้ยมันต้อง
เดี๋ยวกี่โมงแล้วทุกคน
เที่ยงแล้ว
เที่ยง เที่ยงสองเอง เขายังไม่แข่งง่าย มาหาซื้ออะไรกินเนี่ย
เราเรียนตอนไหนแล้วเนี่ยชั้นไหนแล้ว
ค่ะ
ป.5 เว้ยเท่าลูกสาวลุงเลย ลูกสาวลุงก็ป.5
ขับไปเรื่อย
ขับไปเรื่อย
เจอเอง ถ้ายางแตกทำไงเนี่ย
นี่ไงมีสูบนี่เห็นไหม มันสูบเล็กไหมเนี่ย
ไม่ถ้ายางแตก
เอ้าก็เปลี่ยนยางเลย
มีเหรอ
มีเอามา เนี่ยสูบก็มีเนี่ยเห็นไหมสูบเล็กๆเนี่ย นักปั่นจักรยานท่องเที่ยวทัวริงอ่ะ อ๋อต้องเตรียมพร้อม
วันนี้คนตกเบ็ดเยอะเลย
น้ำมันเยอะขนาดนี้จะมีปลาปลาจะมากินแล้ว มาเนี่ยลุงให้ตังค์ไปกินขนม เดี๋ยวลุงจะไปลุงจะขี่เร็วแล้วนะ เดี๋ยวไปไม่ทันอุทยานปิดนะ เราคงตามลุงไม่ทันละถ้าลุงขี่จริงนะ เดี๋ยวไปกินขนมครับ นะ เจอกันถ้ามีโอกาสได้เจอกันนะ นาอะไรนะนาปี เด็กชายนาปี โชคดีไปละไปละ จะทำสปีดแล้วนะ